พบกับเราอีกแล้วนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้เรามาเซอร์วิสประจำปีนะคะ บ้านคุณแนตตี้นะคะ ลูกค้าเก่าของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สระนี้นะคะ ด้านความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ จะมีไฟสระ3ดวงนะคะ มีบันไดสแตนเลสนะคะ ลงสระฝั่งนี้นะคะ มีจากุซซี่3หัวแรงๆอย่างนี้เลยนะคะ แรงมากเลยนะคะจากุซซี่ มีบันไดยาวนะคะสำหรับนั่งนวดจากุซซี่ค่ะ มาดูแพน้ำตกนะคะ ม่านน้ำตก3แพนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ รอบข้างนะคะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ